คุณผู้ชมครับขยับไปต่อมีซีรีส์ที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเพราะว่าต้องเรียกว่านี่คือการที่สิ้นสุดการรอคอยกันแล้วครับสำหรับซีรีส์สุดเข้มข้นแห่งปีอย่างซีรีส์เรื่อง HANGOut เปลือกรักปมลวงผลงานการกำกับของพี่อ๊อฟ-พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจงครับ เมื่อสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่เรื่องจริงเตรียมพบกับความลับของเหล่าภรรยาที่คุณอาจไม่เคยรู้5ปมลับกับ5คำลวงที่คุณคาดไม่ถึง ขนทัพนักแสดงมากฝีมืออย่างป๊อกปิยธิดา โดนัสมนัสนันท์แพนเค้กเขมนิจขวัญอุษามณีและชิปปี้ศิรินทร์ การันตีด้วยคุณภาพด้วยการเข้าชิง2รางวัลจาก ไนน์ เอนเตอร์เทน อวอร์ด นะครับได้แก่สาขาซีรีส์แห่งปีครับและทีมนักแสดงจาก Hangout ยังเข้าชิงสาขาทีมสร้างสรรค์แห่งปีติดตามนะครับสำหรับซีรีส์ HANGOut เปลือกรักปมลวงถึงทีซีรีส์ไทยเวลาใหม่ทุกคืนวันจันทร์และวันอังคารครับ 20:30 นนะครับ 20:30 น.จะเริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่3มิถุนายนนี้ทางหน้าจอ MONO29 ครับ